ที่ขอนแก่นก็มีกรณีทิ้งเด็กเหมือนกันค่ะ คราวนี้เป็นเยาวชนอายุ 19 ปีแล้วเด็กรอดชีวิตนะคะ ทิ้งเอาไว้อยู่ที่ริมถนนค่ะ
ครับเรานำเสนอไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับล่าสุดเรื่องนี้ทางรองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นพันตำรวจโทภูสยามลารังสิตเนี่ยบอกว่าได้มีการออกติดตามแม่ของเด็กที่นำมาทิ้งแล้วก็ประสานไปยังโรงพยาบาลขอนแก่นเพื่อสืบหาจนได้ข้อมูลว่าเป็นเด็กเยาวชนคนหนึ่งที่มาคลอดที่โรงพยาบาลขอนแก่นจากนั้นโรงพยาบาลก็โทรติดต่อไปยังแม่ของเด็กอาศัยข้อมูลของโรงพยาบาลสอบถามไปมีการรับสายสุดท้ายยอมรับว่าเป็นแม่ของเด็กจริงๆครับอายุแค่ 19 ปีเท่านั้นเอง
ก็บอกว่าคลอดลูกแล้วกลัวว่าพ่อแม่เนี่ยจะรู้ว่าตัวเองมีลูกก็เลยเอาลูกเนี่ยไปทิ้งเอาไว้อยู่ริมถนนกลางซอยพัทยา 3 ที่บ้านนนทันหมู่ที่ 3 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ หลังจากที่เจอตัวแม่แล้วซึ่งเป็นเยาวชนอายุแค่ 19 เท่านั้นเองตำรวจก็ต้องประสานให้ทางญาติของตัวแม่ซึ่งก็อายุแค่ 19 เนี่ยมารับเด็กไปดูแลนะคะ แล้วก็ตั้งข้อกล่าวหาแม่ก็คือทอดทิ้งเด็กค่ะ เป็นข้อหานี้เอาไว้ก่อนนะคะ โทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายของทารกอีกครั้ง แล้วตำรวจจะพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ
นี่โชคดีที่น้องไม่เป็นอะไรสภาพร่างกายแข็งแรงนะครับหน้าตาน่ารักโชคดีที่คนที่อยู่บ้านตรงนั้นกับลูกสาวเขาไปเจอพอดี